โจรภูเขา ทางข้างหน้าเนี่ยเป็นถิ่นของพวกมันครับอย่าหาว่าพูดจาไม่ดีเลยแต่ว่ากลับไปเถอะครับ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ อาตมาจำเป็นต้องเดินทางไปตะวันตก อีกอย่างนี่อาจจะเป็นวาสนาเพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับอาหารและที่พัก อาตมาจะเทศนาให้โจรภูเขานั้นกลับไปเองโอ้ยบ้าบินเกินไปแล้วพวกโจรนั่นน่ะมันไม่ยอมฟังหรอกครับแถม หัวหน้าของพวกมันเป็นผู้หญิงได้ยินว่าสวยระเบิดเถิดเทิงเป็นสาวร่านหิวผู้ชาย แถมนิยมพวกพระเป็นพิเศษขืนท่านไปจะโดนทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ ตอนที่สองอันติเมตเสวียนจัง โอ้ยกิเลสหนอดับหนอ นี่คือการทดสอบของพุทธะกิเลสหนอดับหนอ อ้าวตัวสั่นเลยนี่นา
ไม่ต้องห่วง เจอหน้ากันเมื่อไหร่ พวกมันต้องโดนแบบนี้
เดี๋ยวเธอหงอคง เธออาวุธจะไปไหนซัวเจ๋ง
เสเสนอข้าไปแลกทางดีไหมเนาะ
ดูเหมือนว่าข้าคงต้องออกไปเทศนาสั่งสอนเองเสียแล้วแต่ว่า กิเลสหนอดับหนอกิเลสหนอดับหนอ ทั้งเมื่อวานทั้งวันนี้ ทั้งพลังชีวิตทั้งวิญญาณแทบจะหมดเกลี้ยง ถ้าเข้าตาจนจริงๆก็คงต้องท่องมนต์เพื่อให้มงคลทองที่ได้มาจากพุทธะทำงานเท่านั้นต่อให้ร่างกายนี้จะต้องแหลกสลายเป็นผุยผงก็ตามพพพวกเจ้าคือโจรภูเขางั้นสินะครับเลิกทำเรื่องป่าเถื่อนเสียทีฟังคำพระไว้หน่อยเงอ ไงหลวงพี่ถ้าไม่อยากสีแงแกก็ส่งของที่ติดตัวมาทั้งหมดซะดีๆอ้าวมาคนเดียวเหรอเนี่ยทั้งมาทั้งสัมภาระก็ไม่มี คงจะโดนคนอื่นชิงปล้นแล้วก็หนีไปก่อนหน้านี้แล้วสิ <laughs> โดนปล้นแล้วเนี่ยโดนพุทธะทอดทิ้งแล้วสิ เออแล้วที่บอกว่ามีหัวหน้าผู้หญิง ถ้าปล่อยข่าวลือแบบนั้นออกไปเจ้าพวกงี่เง่าก็จะแห่มากันนะสิ เหมือนพระกิเลสหนาแบบแกไง โชคดี โชคดีจัง พุทธะยังไม่ได้ทอดทิ้งอาตมา เอ้ยอย่ามัวพูดมากถอดมาซะดีๆไม่งั้นเจอสับนะจะบอกให้ ฮะ อะอะไรวะตัวหนังสือลอยได้ ฮะหืมเอ๊ะอะไร เฮ้ยอ๋อโอ้ผ้าผ้ามันขาดหมดเลยเฮ้ยอะไรกันว้า โอ้ยโปกระจุย
โอ้ ยโอ้
โอ้
อาจารย์เนี่ยจริงๆแล้วเก่งเนอะ ถ้าจะใช่ พระโพธิสัตว์เคยบอกไว้เสวียนจั้งจางตอนนี้น่าจะว่ายังไงดีอะเป็นแบบอัลติเมทน่ะอะไรล่ะนั่น อยู่ใหญ่จังเขาบอกว่ามีแวว ถ้าเสวียนจั้งจางเอาจริงแล้วก็แค่ไม่กี่วันก็ไปถึงชมพูทวีปได้แล้ว
สงสัยจะทำเกินไปหน่อย
แถม
เท่านี้ก็
ใช้วิชาเซียนได้ทั้งที่เป็นมนุษย์แถมยังมีพุทธะคุ้มครองเสวียนจั้งจางน่ะแข็งแกร่งสุดยอดเลยนะงั้นจะมีพวกเราไปทำไมล่ะ
กลับเป็นแบบเดิมแล้วสินะ
แต่ว่านะแบบนั้นก็ไม่ใช่การทดสอบของพุทธะนะสิเพราะงั้นพยายามอยู่ข้างๆเสวียนจั้งจางเท่าที่จะทำได้นะจ๊ะเขาว่ามางั้นแน่ หมายความว่ายังไงนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เออโปเลยอ่ะ ที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของบ้านเมืองเป็นคนจัดการนะครับหลวงพี่นิมนต์จำวัดอยู่ที่นี่อีกคืนนะครับไม่สิอยู่ที่บ้านนี้จนกว่าจะพอใจก็ได้ขอรับไว้แค่น้ำใจก็พออาตมามีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำงั้นอย่างน้อยเออจริงด้วยที่ตีนเขามีบ่อน้ำพุร้อนอยู่นิมนต์ส่งน้ำเถอะครับขอร้องนะครับขอทดแทนบุญคุณหน่อย อืม ถ้าอย่างนั้นขอรับไว้ก็แล้วกัน อืมเอ้ย เออ พวกเธอค่อยเข้าไปทีหลังอาตมานะ
จ้าจ้า
อย่าลืมเด็ดขาดเชียวล่ะ
รู้แล้วแหละนะ
ดูแล้ว ท่าทางจะเอาอยู่แล้วนะ อืม
ไม่ได้อาบน้ำพุร้อนซะนานเลยนะไว้ไปสร้างที่ถิ่นเดิมบ้างดีกว่า อาจารย์ไม่ร้อนจนเวียนหัวแล้วเหรอคะ
อืมหืมไม่ได้ฟังที่พูดเลย นี่พวกเธอตั้งใจจะทำอะไรล่ะครับ
หนวกหูน่ะ ก็ทำอย่างที่ท่านบอกไง แต่เราเองก็ต้องทำตามที่พระโพธิสัตว์ขอร้องนะ เลิกบ่นพี่รีพี่ไรสักทีจะคอยเกาะติดหลังตลอดเลยนะ
นนี่หงอคง อืมกิเลสหนอดับหนอ โอ้ย
เดี๋ยวสิทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็
อาจา
โอ้
รย์ ล้มหัวฟาดพื้นไปอันตรายนะข้าจะเป็นเบาะรองให้เอง
กิเลสหนอ
เอ๊ะ
ดับหนอโอ้ โอ้โห อือหือ มน มงคลทองจงทำงาน
ขอพักต่ออีกคืนนะ